เอาละครับเข้ามาก็ตัดมงตัดไม้เหมือนเดิมทุกคนนะฮะวันนี้ก็พาเด็กๆน้องๆหนูๆนะครับมาทำกิจกรรมนะครับงานเลี้ยงวันขอบคุณพระเจ้าด้วยเลยก็แล้วกันนะครับพร้อมกับ สร้างฐานสุดแกร่งไปด้วยเลยทุกคนนะฮะดูดีว่า นะฮะน้องๆกลุ่มนี้จะทำภารกิจสิบจานสำเร็จหรือเปล่านะทุกคนไม่สำเร็จก็แปลกแล้วนะครับ <laughs> คุยกันแบบว่าอีลุงตุงนางกันอยู่ใน Discord เลยนะครับจังหวะนี้ <laughs> เอออ่ะ มาครับก็ไม่แปลกนะเกมนี้พี่บอกเลยเสียงเกมก็ไม่มีนะเพราะว่าถ้าเอาเสียงเกมเข้ามาเนี่ยมันติดเสียงน้องๆเข้ามาด้วยนะครับคือแบบว่าอีลุงตุงนางอะนะครับมั่วซั่วตัวเหลง <laughs> โอเคทุกคนตอนนี้พี่ก็ฟาร์มแบบ ชิวๆเหมือนเดิมนะครับแล้วก็บอกให้น้องๆเขาเนี่ย ช่วยกันใส่ฟืนใส่ไฟให้กองไฟของเราเนี่ยเลเวลห้าให้เร็วๆนะครับแล้วก็เก็บพวกไส้ไก่นะครับแล้วก็พวกน่องไก่มาด้วยนะครับโบลงโบลี่ก็เก็บเก็บมาด้วยนะครับจังหวะนี้เออ เนี่ยครับส่วนตัวพี่ก็ไล่เก็บดอกมงดอกไม้ไปทุกคน เนี่ยครับออกฟาร์มกันแบบชิวๆห้าคนแบ่งงานกันนะครับ พี่มองว่ายังไงก็สิบจานแน่นอน นี่ครับเฮ้ยลูกกระสุนนะ โบมานี่โบโบหัวติดชั้นนะโบอ่ะโบอ่ะโบอ่ะ <laughs> เปิดกล่องใบแรกดูครับว่าจะเป็นอะไรนะสำหรับกล่องโอ้เป็นขวานมาฮะ กระเป๋าเต็มก็กลับฐานนะครับมาบดบดย่อยๆทุกคนตอนนี้เบอร์รี่ของเราก็ครบสี่แล้วนะครับ น้องเราก็ไปเก็บไส้ไก่มาได้หนึ่งนะครับแล้วก็น่องไก่อีกสามทุกคนวิ่งฟาร์มไปวิ่งฟาร์มมาก็ดึกแล้วนะครับคืนนี้ กระเป๋าเต็มไวมากนะ อ่ะ อันนี้ก็ได้มันม่วงมานะครับพร้อมกับถังน้ำมันหนึ่งถังแล้วก็เดี๋ยวสร้างแปลงแครอทเลยก็แล้วกันทุกคนสร้างมาสามแปลงนะครับส่วนอาชีพที่พี่เล่นก็จะเป็น ตัวชาวนาทุกคนเราจะได้ไม่ต้องตัดไม้เยอะนะฮะ นะรดน้ำไปยังไงก็ได้แน่นอนอยู่แล้วนะฟักทอง นี่ครับก็ได้กระเป๋าสิบห้าช่องมาแล้วก็ออกฟาร์มกันแบบสบายใจ เก็บพงเก็บพริกไป นี่ครับของที่ฟาร์มมาได้ ส่วนมากรอบนี้จะเป็นเชื้อเพลิงนะ ตอนนี้ของของเราก็ เข้าขั้นพร้อมนะทุกคนขาดหลักๆก็จะเป็นพวก อ่าปลาใช่ไหมไอปลา swordfish นะฮะแล้วก็ อ่า อะไรวะ ซี่โครงแมมมอสซึ่งนะครับน้องกัดของเราเนี่ยก็รับหน้าที่นะครับไปจัดการเจ้าแมมมอสนั่นเอง ส่วนตัวพี่นั้นก็ปรุงอาหารรอก็แล้วกันนะเออ <laughs> ดีครับพี่ก็ได้มา ตกปลาทุกคนนะครับวันที่สี่อุ้ยได้กุญแจกบ แล้วมันก็จะมืดด้วยเอามา ขึ้นมาเพื่อนขึ้นมาเฮ้ยโอ้โหไม่ใช่ โอ้โห อ่ะหวังว่าตัวนี้จะใช่นะโอ้โหแล้วว่าวด้วยวืดด้วยนะครับ ขึ้นมา ขึ้นมาเพื่อนเออได้แล้วทุกคนปลาที่เราต้องการ <laughs> โอเควิ่งกลับฐานให้ไวนะครับจังหวะนี้ไปไปไป นี่ฮะน้องก็เข้าใจดีนะฮะวิ่งมารับเราด้วยนะ กลับมาถึงก็เจอกับพวกลัทธิทุกคน เป็นคืนแรกที่ลัทธิบุกนะฮะอาวุธประชิดพี่ก็ยังไม่มีด้วย มีปืนอยู่สองกระบอกนะครับปืนยาวกระบอกปืนสั้นกระบอกหนึ่ง โอเค โป้งโป้งโป้งโอ้โหโอ้โห วืดด้วยว่ะ น่าจะครบแล้วนะ อ่าตอนนี้เรามีปลาแล้วนะครับมีปลาแล้วก็เดี๋ยวรอซี่โครงเฮ้ยมีคนด้อง <laughs> มีน้องด้องคนหนึ่งทุกคน อ่ะ น่าจะมีเพื่อนไปชุบแล้วนะครับ อืมน่าจะมีเพื่อนไปเก็บ น่าจะมีเพื่อนไปเก็บแล้วไปเก็บร่างแล้วร่างอะไรวิญญาณ <laughs> อันไหนเผาได้ก็เผาอันไหนบดได้ก็เอาไปบดก่อน จานปลาเราเสร็จแล้วตอนนี้เราขาดอะไรนี่ไงนี่ไง น้องเขาเอาซี่โครงแมมมอสมาเสิร์ฟให้พอดีนะครับให้ไปล่าตัวเดียวล่ามาสองตัว <laughs> นี่ฮะได้ซี่โครงแมมมอสมาแล้วโอ้ไปล่าแมมมอสมาสองตัวด้วยนะฮะ ครบสิบจานแล้วทุกคนเออเป็นไง เหลือเวลาอีกเป็นวันโอ้โหตึงจัดเลยอ่ะน้องๆกลุ่มนี้อ่ะนี่ครับ ครบสิบจานแล้วทุกคนเฮ้ยชุบเพื่อนเดี๋ยวเพื่อน ชุบเพื่อนดิน้องนะน้องนะน้องนะนี่ครับเหลืออีกหนึ่งวัน ตอนนี้ก็ไม่รู้จะทำอะไรนะครับแก้วเลยได้แต่เคลียร์พื้นที่นะครับ เออทำอาหารกันรกมากนะฮะพวกเราเคลียร์พื้นที่ให้สะอาดสะอ้านเตรียมตัวจัดงานเลี้ยงนะครับ ตอนนี้ก็เข้าสู่ค่ำคืนที่หกแล้วทุกคน พวกแขกดอยกำลังจะมา มาแล้วครับแล้วเขาคือแบบว่า แย่งกันเสิร์ฟน้ำด้วยนะทำน้ำมาสองเหยือกด้วยนะโอ้โหดูดิ <laughs> นี่ครับเด็กเสิร์ฟของเราทุกคน นี่ฮะเด็กเสิร์ฟเราคือแบบทำน้ำสองเหยือกเลยอ่ะนี่ไง เอาดิขึ้นโต๊ะอาหารด้วย <laughs> โอเค mission complete นะครับ คือแบบ easy มากอ่ะวันเหลือเป็นวันน่ะ ก็เดี๋ยวรอพวกแขกดอยรับประทานอาหารเสร็จแล้วกัน เดี๋ยวเราจะมาเริ่มสร้างฐานกันแล้วทุกคน เอาสักสามร้อยวันนะ เอาสักสามร้อยวันไม่รู้ว่า จะไหวหรือเปล่านะครับเพราะว่า มันดึกแล้วตอนนี้ก็ตีหนึ่งแล้วว่าทุกคนอืม มาชวนกันเล่นซะดึกดื่นนะครับ ก็จัดไปเฮ้ยเฮ้ยไอไอเด็กเสิร์ฟคนนี้ <laughs> พี่กำลังจะบอกว่าไอเด็กเสิร์ฟคนนี้นะครับปิงเยอะซะเหลือเกิน วิ่งยังวิ่งไม่ออกเลยอะ นี่ครับ cutscene กวางแอบกินทุกคนนี่ฮะ เหลืออาหารจานสุดท้ายนะครับ เป็นไงซี่โครงแมมมอส ซี่โครงแมมมอสทุกคนเป็นอาหารของเจ้ากวางตัวนี้นะฮะ อ่ะ ก็จบกันไปสำหรับงานเลี้ยงนะครับวันขอบคุณพระเจ้า สิบจานแบบตึงๆทุกคน เรามาเปิดของเลยวะเฮ้ย shotgun กับคูไนว่ะเก็บเก็บเข้ามานะครับ เป็นอะไรวะ อันที่สองเป็น เป็นตีศูนย์ทุกคน อยากได้เคียวมากกว่านะ อันสุดท้ายถุงแน่นอนล้านเปอร์ <laughs> เห็นไหม ทำไมไม่ถูกหวยมั้งล่ะพี่ชาย <laughs> ทายแม่นขนาดนี้ อ่ะ ก็ออกช่วยเด็กกันต่อนะครับตอนนี้นะครับหลังจากที่เราจัดงานเลี้ยงเสร็จแล้วนะทุกคนก็ภารกิจของเราคือช่วยเด็กทั้งสี่คนสร้างเตียงสี่เตียงนะครับแล้วก็ สร้างฐานสุดแกร่งทุกคนดูดีว่าเกมนี้นะครับพี่จะแต่ง ฐานออกมาเป็นแบบไหนนั่นเอง นี่ฮะ มาช่วยเด็กคนที่สามแล้ว อ่าเอานี้ละกันปืนสั้นกับปืนยาวสลับกันนะครับ เป็นไง เนี่ยมันสลับกันนะแป๊บเดียวนะครับคือแบบหมีแตกไวมากแล้วเล็งหัว เป็นไงโป่งปังโป่งปังโป่งปังเป็นไง ไวมากทุกคน โอเค เดี๋ยวเราลงไปช่วยเด็กคนที่สามกันก่อนนะเฮ้ยกล่องแดง เสร็จจากเด็กคนที่สามเดี๋ยวต้องไปช่วยเด็กคนที่สี่ต่อทุกคน เป็นโล่ว่ะ เป็นของที่ไม่อยากได้มากที่สุดในเกมนะฮะ <laughs> โอเคไปกันต่อนะฮะจังหวะนี้เนาะ นี่ครับเราก็มาอยู่หน้าปากถ้ำเด็กคนที่สี่นะฮะเราก็มาช่วยเด็กคนที่สี่นะฮะตอนนี้หมีก็วิ่งตามเรานะฮะ เราก็กลัวที่ไหนล่ะฮะวิ่งกันไปวิ่งกันมาครับไล่กันไปไล่กันมาจนดึกทุกคน <laughs> นกกีวีก็ไล่ ดูดิ กีวีก็ไล่โอ้โหไฟ ไฟจากสปอตไลท์ก็ช็อตนะฮะ แล้วเราก็จะตุยด้วยนะฮะหมีจะตบเราตุยหรือเปล่าตอนนี้ <laughs> เออทำเสียงหล่อทำไมก่อน <laughs> เนี่ยเอ้ยเอ้ยเดี๋ยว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 ใจเย็นกิวี่ใจเย็นใจเย็นโอ้โหดีหมีไม่มาสมทบ โอ้จังหวะเมื่อกี้นะครับเราตกกับดักถ้าโดนหมีซวกด้วยนะครับเรียบร้อยไม่เหลือแน่นะฮะชีวิต โอ้แล้วเราก็หิวด้วยว่ะเดี๋ยวหาเนื้อดิบเฮ้ยเรามีอาหารอยู่โธ่ เราจะไปกินเนื้อดิบทำไม เออกินเป็นปอบเลยจังหวะนี้ อือหือกะจะไปหาเนื้อดิบกินแล้วนะครับก็ลืมไปว่าตัวเรามีอาหารอยู่นะฮะ อ่ะ จัดการหมีกันต่อทุกคนเอาคุณนายปลาไป คุณนายเราก็มีเยอะนะมีอยู่สองร้อยกว่าอันนะครับเราก็ลืมใช้ โอเค ลงมาช่วยเด็กโอ้โห กล่องบั๊กด้วยไม่ได้ลุ้นเลยนะครับ มา หลังจากนั้นนะครับพี่ก็มาสร้างค้อนทุกคนนะครับในวันที่สามสิบเก้านั่นเอง นะฮะก็ช่วยเด็ก ผ่านพ้นไปเสร็จสิ้น เตรียมตัวสร้างฐานสุดแกร่งทุกคน นี่ครับวันที่สี่สิบแปดพี่ก็มาล่า ไอเจ้าแมมมอสสักนิดนึงนะครับ อยากหล่ออยากเท่ก็ต้องได้งาแมมมอสสักสองอันนะฮะเอาไปทำหมวกไวกิ้ง เดี๋ยวนะ นี่ไงเรามีคู่ใดคู่ใจนะครับเหลือต้องร้อยห้าสิบกว่าอัน ปาไปดิพี่ชาย ปาไปครับปาไปสุบสับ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 ของาหน่อยเพื่อนตัวแรกได้งาปะเอาไม่ได้งาเพื่อนอ๋อ เอาเมื่อกี้ไงนี่ไงนี่ไงได้ได้มางาหนึ่งทุกคนเออมันกระเด็นเข้ามาในบ้านนะครับ วันที่แปดสิบสี่นะครับพี่ก็เริ่มสร้างฐานแล้วเพราะว่าน้องๆเนี่ยเขาตัดไม้กันออกมาได้เยอะแล้วนะครับก็ สร้างฐานเล็กๆแล้วกันทุกคน อ่ะวางไปครับ ไอ้นี้วางไม่ได้ก็วางแบบนี้แล้วกัน วางไป นี่ครับสร้างแบบไวๆเลยนะครับฐานฐานนี้ โอเควางโบ๊ะลงไป วางลงไปวางลงไป อ่ะทางเข้าตรงนี้เดี๋ยวต้องเอา ต้องเอาแปลงแครอทออกเดี๋ยวตรงนี้จะทำเป็นประตู ตรงนี้จะทำเป็นประตูต้องเอาแปลงแครอทออกนะฮะอ่ะ มันเป็นทางตรงกับไอ้นี่พอดีทุกคนตรงกับ ไอ้ตัวกวางมันมายืนพอดีนะครับเนี่ยเดี๋ยวมันจะมายืนหน้าประตูเราพอดีนี่ไง เก้าสิบเก้าคืนในป่าไปเรียบร้อยนะครับใช้เวลาไปเก้าสิบนาทีนะ เออเราจัดงานเลี้ยงด้วยนะทุกคนก็ถือว่าไม่ไม่นานนะ เออไม่นานไม่นานนะฮะ ตอนนี้ฐานของเราก็เสร็จสิ้นแล้วนะครับพี่ล้อมรั้ว <laughs> ล้อมรั้วเสร็จแล้วทุกคนแล้วน้องก็เริ่มปลูกแปลงแครอทใหม่นะฮะก็อันนี้พี่ก็มาปลูกต้นไม้นะครับทำเป็นไร่เล็กๆทุกคนไร่เล็กโอ้โหปลูกไม่ได้ด้วย ปลูกได้แค่หกต้นทุกคนใช่ปะวะ หกเออหกต้น ตรงนี้มันใกล้กองไฟเกินไปนะครับจากนั้นก็มา วางนะครับสำหรับพื้นที่ทำอาหารอัตโนมัติทุกคน อ่าฮะวางชั้นลงไปเอาไว้วางอาหารเป็นไง ฐานของเรานะฮะมีทั้งโรงอาหารนะฮะ มีทั้งไร่นะฮะ นี่นี่มีแล้วก็มีซุ้มด้วยฮะนี่ซุ้มฮะซุ้ม เหมือนมนุษย์หินฟลินสโตนไหมซุ้มมัน เออนี่แกแปลของเรานะครับเริ่มออกดอกออกผลมีทั้งเค้กมีทั้งฟักทองนะครับแครงแครอทนะฮะข้าวโพงข้าวโพดนะฮะไอ้น้องคนนี้ปิงนะฮะ แล้วก็รัฐิบุกทุกคนนี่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 ดูอะไรดูอะไร มันโดนกับดักไม่ตุยแต่ว่ามันโดนเราหนึ่งทีตุยแน่นอนนี่ไงเขาเรียกดักตบดักตบ แถวบ้านเรียกดักตบเป็นไงล่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวมาดิครับ มาวิ่งมาชนกับดักทีนึงเร็วๆวิ่งมาอืมไอ้นี้ไม่วิ่งมา เอาไปเลยทุกคนเป็นไง easy ไปไปกันต่อทุกคนทำอะไรกันดี นี่ฮะตอนนี้วันที่หนึ่งร้อยห้าสิบหกพี่ก็เริ่มทำเคาน์เตอร์อาหารแล้วทุกคน อ่ะ ตกแต่งด้วยใบเมเปิลด้วยนะว่านี้ใช่ไหมเขาเรียกว่าใบเมเปิลมาวะ <laughs> อ่ะวางลงไป เอ่อทำเป็นสองชั้นนะครับตรงนี้เรามีของที่เอาไว้ตกแต่งด้วยนี่นี่เห็นปะนี่แหละครับสาเหตุที่ทำเคาน์เตอร์สองชั้น เป็นไง นี่ของใหม่นะเนี่ยของใหม่เฮ้ยมันก็สวยนะทุกคนนี่ฮะ หยิบกินได้ไม่จำกัดด้วยนะสำหรับตัวฟักทองทุกคนเหมือนมันบั๊กอยู่นะเนี่ย แล้วก็ตกแต่งใหม่ทุกคนอ่าฮะประมาณนี้เป็นไงโอ้โหยังหล่อเคาน์เตอร์อาหารเฟี้ยวสุดไม่มีแล้วนะครับลัทธิบุกอีกแล้วจังหวะนี้คืนที่หนึ่งร้อยหกสิบห้า ดักตบเจอดักตบ อืมเข้ามาดิเพื่อนเข้ามาเข้ามากลัวที่ไหน นี่ฮะ นี่ไงนี่ไงเรียบร้อย เสร็จพี่หมดอ่ะน้องๆอ่ะ นี่ครับ เอาเก้าอี้มานั่งชิลแล้วก็นี่ครับไก่งวงของเราพร้อมเสิร์ฟ เป็นไงนี่ครับสองจานแบบตึงๆหิวเมื่อไหร่ก็แวะมาไก่งวงรอคุณอยู่ โอเค วางขอบเพลิงหน้าหมู่บ้านนะฮะ นี่คือทางเข้าหมู่บ้านมนุษย์หินฟลินสโตน <laughs> เหมือนนะมันเหมือนอยู่นะ อ่ะ ฐานของเราก็โอเคละเหลือปลูกต้นไม้นะครับตอนนี้พี่ก็ ไปเอาโต๊ะอาหารโต๊ะใหญ่มาวางต่อทุกคน <laughs> นี่เป็นไงของใหม่อันนี้คือของใหม่นะเว้ย ที่ได้จาก quest เนี่ยน้องๆที่เล่นกับพี่สี่คนก็ quest เสร็จหมดแล้วนะครับก็น่าจะมีกันละ นี่ครับวันที่หนึ่งร้อยแปดสิบสามพี่ก็ มาล่า แมมมอสนะฮะ หวังว่าจะตกนะ นี่ครับเอาเคียวซัดเลยนะฮะหนึ่งหนึ่งได้หมดนะครับหนึ่งหนึ่งได้หมดอุ้ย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  เรียบร้อยอ๋อโอ้ยนั่นไงหนึ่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 งงาหนึ่งงาทุกคนได้ครบแล้วนี่หว่า ครบสองงาแล้วทุกคนไป ไปทำหมวกไวกิ้งกันฮะ นี่ฮะอยากหล่ออยากเท่อยากเฟี้ยวก็ต้องหมวกไวกิ้ง โอเคได้งาสองนะครับหนังหมาสองก็เรียบร้อย ใส่โบะเข้าไปทุกคน เป็นไงแต่หัวพี่มันก็จะหยองหยองหน่อยนะฮะนี่มันก็จะเป็นอย่างนี้ <laughs> ชุดก็จะขาดขาดวินวินนิดนึง ไปครับ ไปกันต่อครับ เริ่มปลูกต้นไม้รอบฐานแล้วทุกคน หวังว่ามันจะออกเป็นแอปเปิลเยอะๆนะ เออ พี่อยากได้แอปเปิลเยอะๆ มันจะได้ดูสวยๆไงเวลาเราปลูกเห็นไหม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  นี่ครับ ตามกำแพงเห็นไหมพอเราปลูกเนี่ยมันจะมีแอปเปิลแซมตามกำแพงเห็นปะเออมันสวยนะทุกคน นี่ครับเดี๋ยวพี่ให้ดูรอบๆฐานเดี๋ยวตั้งเสาไฟก่อน ตั้งไม่ได้นะ ตั้งไม่ได้นะเดี๋ยวตั้งใหม่ โอเค เดี๋ยวขึ้นไปดูข้างบนแล้วกันทุกคน ฝั่งนู้นมันตั้งไม่ได้มันติดป้ายนะฮะเออมันจะมันก็จะแหว่งๆนิดนึงเนี่ยเห็นไหม รอบๆฐานของพี่ก็จะเป็นประมาณนี้นะตอนนี้วันที่สองร้อยหกสิบสี่ เห็นปะ เล่นไปเล่นมาก็เพลินนะจะตีสองอยู่แล้วทุกคนเกมนี้โอ้โห จริงๆกะจะให้ได้สักห้าร้อยวันนะครับสร้างฐานไปเรื่อยๆนะ นี่ฮะ รอบๆฐานของเรา ตอนนี้ก็เข้าสู่วันที่สองร้อยเจ็ดสิบสามพี่ก็ไม่ไหวแล้วพี่ก็ต้องบอกน้องๆว่าพี่ไม่ไหวแล้วน้องนะน้องนะน้องนะพี่ต้องขอตัวไปนอนก่อนนะน้องนะน้องนะน้องนะ <laughs> เออ ก็เดี๋ยวคือต้องไลฟ์อีกไงใช่ไหม แล้วคือแบบจะตีสามแล้วอะนี่ฮะทางเข้าพี่ก็ปิดแล้วทุกคน อืม เพราะว่ากับดักมีแค่แปลนเดียวเองนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับนี่ถูกใจเพื่อนๆสายแต่งบ้านไหม ถูกใจกันไหมนี่ครับเคาน์เตอร์มีไก่งวงด้วยนะครับ เป็นไง โอเคเลยนะ แล้วก็มีโต๊ะอาหารสองโต๊ะทุกคนนี่ฮะอันนี้ก็ไร่เล็กๆนะครับในแคมป์ไฟของเราในฐานของเรานั่นเอง เป็นไร่เล็กๆแปลงไร่เล็กๆนะฮะ ตรงนี้ก็ เป็น ห้องนอนนะครับห้องนอนที่แออัดนิดนึง <laughs> แออัดไปนิดนึงนะเออ ตรงนี้ก็เป็นโซนอาหารนะฮะให้อารมณ์ คล้ายๆกับแบบบุฟเฟ่อยากจะกินอะไรก็มาหยิบเอานะครับ เนื้อเนื้อก็ยังวางอยู่ที่พื้นอยู่เลยจังหวะนี้ร้านอาหารนี้น่าจะไม่ถึงสองดาวกระมัง <laughs> เออ นี่ฮะโต๊ะนี้ก็ยังไม่เก็บเลยเฮ้ยเด็กเสิร์ฟไปไหนเฮ้ย นี่ครับก็ประมาณนี้ทุกคนนะครับสำหรับฐานเล็กๆนะฮะสร้างฐานแบบเพลินๆไปนะครับก็ถ้าถูกใจก็ฝากกดไลค์หน่อยแล้วกันทุกคนแคปรูปไปทีหนึ่งไว้เจอกันเกมหน้าครับสวัสดีครับ